มีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในวัดราชประดิษฐ์นะครับ วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ทางปปท ปปป และปปช ครับ เข้าไปจับกลุ่ม โดยพฤติการของผู้ช่วยเจ้าอาวาสครับที่นำเช็คเงินสดไปให้ทางเจ้าอาวาสเซ็น แต่ว่ามีการไปเพิ่มยอดเงินในภายหลัง หรือแม้แต่พฤติการที่นำเช็คเปล่าครับไปให้เจ้าอาวาสเซ็นแล้วค่อยไปใส่เงินทีหลังนะครับ ซึ่งเจ้าอาวาสนั้นเซ็นไปด้วยความที่ไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ท่านเองก็มีอายุมากแล้วครับ
ค่ะ การจับกุมในคดีนี้นะคะนำไปสู่การตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคลที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีความพยายามในการปิดช่องว่างช่องโหว่ของคดีนี้ ทั้งการทุจริตเงินทอนวัด การทุจริตเงินวัดรวมถึงการฟอกเงินด้วย ซึ่งมาตรการต่างๆจะเป็นอย่างไรนะคะ ลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
เพื่อให้เกิดความเสียหาย แก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่ง สี่เจ็ดและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
การจับกุมพระครูศรีสุตวัฒน์วิวัฒน์พ่วงเกิดหรือพระครูแทนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและนายปานจิตพันพรหมผู้ร่วมขบวนการกับพระครูแทนในข้อหาเจ้าพนักงาน
และเป็นเจ้าพนักงาน
และผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตและปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
หรือละเว้น หน้าที่โดยมิชอบ
หลังทั้งคู่มีพฤติกรรมร่วมกันยักยอกเงินของวัดจำนวนกว่าสองร้อยล้านบาทไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวโดยทำมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมานำมาสู่การตรวจสอบเส้นทางการเงินของพระครูแทนและปานจิตที่ยักย้ายถ่ายเทเงินให้กับพระเพื่อนและเครือญาติอีกหลายคน ผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสองสำนักงานปปท.เปิดเผยถึงแผนประทุษกรรมของสองผู้ต้องหาว่าตั้งแต่ปีหกหนึ่งทั้งคู่ร่วมกันในการยักยอกเงินของวัดโดยการนำเอาเช็คเปล่าหรือเช็คเติมตัวเลขเพียงแค่หลักแสนบาทไปให้เจ้าอาวาสวัดเซ็นจากนั้นจะนำกลับมาเติมตัวเลขให้เป็นหลักล้านแล้วนำไปถอนเงินสด โดยปานจิตจะเป็นผู้ดำเนินการโดยมีพระครูแทนชักใยอยู่เบื้องหลัง
เช็คทุกฉบับจะตีเป็นชื่อคุณปานจิตพันพรหมเป็นคนรับเช็คเราก็เลยเช็คประวัติว่าปานจิตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดเนี่ยอย่างไรรู้จักใครเป็นญาติใครเชื่อไหมว่าเคสเนี่ยเราไม่เจอเลยว่าปานจิตอะมาวัดนี้ได้ยังไง รู้จักใครสัมพันธ์ยังไงมีธุรกรรมอะไรเกี่ยวข้องวัดไม่มีเลย พอเราได้หมายแล้วก็สืบสวนหาตัวก็ปรากฏว่าเจอตัวทั้งคู่ผู้แทนเนี่ยเราไปจับได้ที่วัดดวงแขไม่ได้จำวัดอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์นะ หลบไปจำวัดอยู่ที่วัดดวงแขก็ไปจับได้ที่วัดส่วนปานจิตเนี่ยท่านแกก็หลบมาบวชอยู่ที่วัดท่าพระอ่ะเราก็ได้ตัวที่วัดท่าพระสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวพระครูแทนเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ ก็คือปฏิเสธปฏิเสธหมดนะครับไม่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 บอกอะไรทั้งนั้น แต่ตัวคุณปานจิตเนี่ยแกแกรับ รับในข้อเท็จจริงเลยว่าว่าตัวแกเองเนี่ย แกเข้ามาเกี่ยวพันกับวัดเนี่ยแกบอกว่าแกเข้ามาประมาณสักปีห้าเก้า แกเข้ามาทำเสื้อ ให้วัด ก็เลยมารู้จักกับตัวไวยาวัจกรคือลุงน้อย หลังจากนั้นลุงน้อยก็ให้งานแก ต่อมาก็มีการขอให้ ขอยืมชื่อแกมารับเช็คจากวัด แกเห็นเป็นวัดแกก็เลย เลยเลยยอม
นี่เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆกรณีที่โกงเงินผ่านวัด ก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นสะเทือนวงการสงฆ์คือการทุจริตเงินทอนวัดหรือคดีการทุจริตเงินอุดหนุนวัดของเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ ร่วมกันกับพระสงฆ์ทุจริตเงินอุดหนุนวัดให้ทำสามกิจกรรมคือเพื่อบูรณะซ่อมแซมหรือบูรณะปฏิสังขรณ์วัด เพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมและเพื่อการเผยแผ่ดำเนินกิจกรรมทางศาสนา เมื่อวัดได้รับอนุมัติเงินอุดหนุนแล้วจะต้องเบิกจ่ายเงินและนำคืนให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานพศ ที่ไปติดต่อตามวัดเพื่อเป็นค่าสินบนตามที่ได้ตกลงกันไว้ จุดเริ่มต้นของการตรวจสอบคดีเงินทอนวัดเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปีห้าแปด เมื่อพระครูในวัดพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปช ตำรวจปปปและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงหลังพบความผิดปกติของการจัดสรรเงินงบประมาณเพื่ออุดหนุนในการบูรณะสังขรณ์วัดกว่าสามล้านบาทจนนำมาสู่การตรวจสอบตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงห้าเจ็ดเป็นการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนวัดสามสิบสามแห่งทั่วประเทศ
จุดเริ่มต้นมันมาจากพื้นที่จังหวัดสงขลา มีการติดต่อก่อนว่า จะมีโครงการต่างๆลงไปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเรียกเงินทอน นะครับว่าโดยอ้างว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่ง จำนวนมากเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี้ย โอนไปสมมุติสาม สี่ล้านบาท โอนกลับมาสามล้านสองแสนบาทนะครับก็อ้างว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ในโครงการหรือกิจกรรมอื่นๆในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับให้กับวัด พระภิกษุท่านนี้ท่านท่านก็เชื่อในช่วงแรกๆนะครับว่าเออน่าน่าน่าจะเป็นจริงตำนองนั้น แต่หลังจากนั้นพฤติการท่านตรวจสอบแล้วท่านเช็คแล้ว ไม่น่าจะมีการเอาไปให้วัดต่างๆจริง ท่านก็ประสานมาทางสตงในพื้นที่จังหวัดสงขลาประสานมาที่ปปชจังหวัดสงขลานะครับ ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็มองว่าเอ๊ะ ในส่วนราชการเมื่อมีการโอนเงินไปให้วัดแล้วเนี่ย ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมีการเรียกเงินทอน เอาเงินในรูปแบบที่เป็นลักษณะเงินสดเข้ามา
ปปช.รับเรื่องตรวจสอบ หนึ่งร้อยสิบแปด เรื่อง ไต่สวนแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยหนึ่ง เรื่อง และอยู่ระหว่างการตรวจสอบ สิบเจ็ด เรื่อง รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท และทั้งหมดเจ้าหน้าที่ดำเนินการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพศสิบเจ็ด คน พระสงฆ์ สิบแปด รูป ในจำนวนนี้มีพระเถระวัดสระเกศ ห้า รูป และบุคคลทั่วไปอีก หก คน ผลคำพิพากษาของศาลระบุว่าพระเถระห้ารูปของวัดสระเกศไม่พบการทุจริต และไม่ได้มีความผิดเข้าข่ายอาบัติปาราชิก จนต้องทำให้พ้นจากความเป็นสงฆ์ ทำให้เมื่อเดือนเมษายนปี หกสี่ อดีตพระเถระทั้งห้ารูปได้ประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถาในโอกาสพระภิกษุอธิษฐานคลองผ้าไตรจีวรรับเข้าหมู่สงฆ์แล้วกลับมาห่มจีวรอีกครั้ง สาเหตุของการโกงเงินโดยเฉพาะวัดราชประดิษฐ์และทุจริตเงินทอนวัดเกิดขึ้น เลขาธิการสำนักงานปปงและผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชมองว่าทั้งหมดล้วนแล้วแต่เกิดจากเจ้าอาวาสของวัดและเจ้าหน้าที่วัดไม่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมาย เหลือบไรพระพุทธศาสนาจึงอาศัยช่องว่างนี้ในการทุจริต
ผมเรียนอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่เนี่ย พระท่านไม่รู้ฮะ ว่ามันมีกระบวนการนี้เกิดขึ้น ท่านก็เห็นว่าเป็นเงินอุดหนุนเข้ามานะครับแล้วก็เอาไปบำรุ ทนุบำรุงศาสนาเนี่ย ท่านก็รับไว้ท่านไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการอันนั้นคือส่วนใหญ่ของพระภิกษุ
พระ ที่เป็นเจ้าวาดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับ พอเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยแต่ท่านไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายเพียงพอ ท่านรู้แต่ทางธรรมแต่ทางโลกท่านไม่ทราบ มันก็เลยกลายเป็นว่าท่านก็เข้าสู่กระบวนการโดยท่านไม่ทราบมาก่อน นะฮะ
นอกเหนือจากการทุจริตเงินวัด นักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านกำกับดูแลที่ดี ที ดี อาร์ ไอ บอกกับเราว่า วัดยังกลายเป็นแหล่งฟอกเงินที่สำคัญ อย่างเช่นคดีหลวงปู่เณรคำ
ก็อาจจะยกตัวอย่างเป็นคดีหลวงปู่เณรคำละกันนะคะ อันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีปีห้าหกเนาะที่หลวงปู่เณรคำอะค่ะ ก็จะมารับบริจาคเงินอ่าเพื่อระดมเงินสร้างพระแก้วมรกตกับสร้างโรงพยาบาลร้อยเอ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้รับอนุมัติอนุญาตจาก จากหน่วยงานราชการเลยนะคะ พอรับเงินมาปุ๊บเนี่ยก็มีการดำเนินการร่วมกับบริษัทขอขอยกตัวอย่างเป็นนามสมมติละกันบริษัทกนะคะ แล้วก็เอาเงินตรงเนี้ย ก็อ้างว่าจะเอาไปสร้างโรงพยาบาลใช่ไหมคะ แต่ก็สร้างเพียงแค่บางส่วนเนาะ พอ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีการโอนเงินไปให้กับบุคคลใกล้ชิดของหลวงปู่เณรคำนะคะ แล้วก็เอาเงินเนี่ย ไปซื้อที่ดินไปซื้อรถยนต์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ก็วนกลับไปยังหลวงปู่เณรคำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการการฟอกเงินก็คือเงินมันก็คือเงินที่โกงมาจากเงินรับบริจาคเนาะ แล้วก็วน เปลี่ยนเส้นทางการเงินจนให้เงินมันขาว แล้วก็กลับมายังผู้กระทำความผิดค่ะ
ช่องโหว่สำคัญคือไทยมีวัดมากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน แห่ง กระจายอยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ กอบกับวัดมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก ทั้งเงินที่ได้รับจากการอุดหนุนจากภาครัฐเฉลี่ยกว่าปีละ สามพัน ล้านบาท รวมทั้งเงินที่ได้จากการทำบุญ กล่องรับบริจาค กฐิน ผ้าป่า หากแต่การบริหารจัดการเงินภายในวัดอยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของเจ้าอาวาส ซึ่งต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการจัดทำบัญชีการเงิน และเจ้าอาวาสรู้เท่าไม่ถึงการ หากผู้ไม่ประสงค์จะใช้เป็นช่องทางในการทำความผิด
พระท่านเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านไม่เคยรู้เรื่องเรื่องการเงินการทำบัญชีอะไรต่างๆท่านผมเชื่อว่าท่านไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สำนักงานพุทธศาสนาต้องลงไปช่วยนะครับไปช่วยให้ ความรู้นะครับคนที่เกี่ยวข้องในการจัดทำบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับผมก็คิดว่าเป็นการยกระดับวัดในภาพรวม แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเขาก็ทำอยู่เพราะปปช.ก็เสนอมาตรการ นะครับในเรื่องการดำเนินการว่าปปช.พบเห็นรูรั่วรูรั่วเกิดขึ้นแล้ว ช่องโหว่ในการทุจริตมันเกิดขึ้นแล้วปปช.ก็เสนอแนะ
จริงๆผมว่ามันอาจจะถึงเวลานะครับที่จะต้องเอ่อให้เจ้าที่รัฐ นะฮะอย่างเช่นถ้า เป็นพระอารามหลวงหรือเป็น วัดที่มี คนมีความเลื่อมใสศรัทธาใช่ไหมฮะคณะกรรมการบริหารวัดเนี่ยอาจจะต้องมาจาก ฝ่ายปกครอง หรือเจ้าที่ตำรวจนะฮะในพื้นที่นั้นๆนะครับที่อย่างเช่นถ้าฝ่ายปกครองท่านในอำเภอเองหรือท่านจะมอบให้ท่านปลัดจังหวัดเข้ามาช่วย ในการที่ว่าการใช้จ่ายการ การทำบัญชี รายรายรับรายจ่าย นะครับ รวมทั้งเจ้าที่รัฐเราเพราะถือว่าต้องช่วยช่วยท่านนะเพราะท่านท่านก็ถือว่าเป็นเจ้าที่รัฐเหมือนกันใช่ไหมครับแต่คอยให้คำแนะนำในสิ่งที่ที่ตรงนี้นะฮะ
นักวิจัย ที ดี อาร์ ไอ ผู้ช่วยเลขาปปช.และเลขาปปง.จึงมองว่าวิธีที่จะป้องกันในการทุจริตนี้ คือวัดต้องทบทวนช่องว่างช่องโหว่ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของการทุจริต เงินทอนวัด และการใช้เงินทำบุญ ด้วยการจัดหาหน่วยงานภายนอก เข้ามาจัดทำบัญชีวัด โดยต้องระบุรายละเอียดรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน พร้อมปิดประกาศในพื้นที่บริเวณวัดที่พุทธศาสนิกชนในชุมชน สามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้รวมถึงการนำส่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้รับรู้รับทราบอีกทาง ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน
ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าพาไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นข้อพิรุธข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับการประมูลการพิมพ์แบบเรียนของปี หกเจ็ด พักกันครู่เดียวครับ
ค่ะ
คือหนังสือที่ได้อะค่ะ การลามิเนตคือการเคลือบด้วยฟิล์มพลาสติกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดมีการเคลือบฟิล์มพลาสติก ถ้าฉีกเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามีมีฟิล์มพลาสติกอยู่ นะคะ แต่ตอนนี้คือที่พบเนี่ยไม่ได้เคลือบลามิเนตด้าน พอฉีกปุ๊บขาดเลย ไม่มีฟิล์ม